เช้าแล้ว อืม สวัสดีค่ะทุกคน แม่เหมยเจสซี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง เจ็ด ข้อที่ไม่มีใครบอกคุณก่อนสมัคร Green Card Lottery นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เว็บไซต์ต้องเป็นเว็บไซต์ของ government เท่านั้นนะคะ ก็คือ d v program dot state dot gov นะคะ แล้วก็ค่าสมัครอะฟรี ถ้ามีเว็บไหนนะคะเขาเก็บเงินแสดงว่านั้นอะปลอมแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนี่ เขาจะคุณจะต้องจ่ายประมาณ สามร้อยสามสิบ เหรียญ แต่ต้องจ่ายตอนที่คุณได้รับเลือกแล้วเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะขึ้นใส่ลิงก์ตรง ข้างล่างให้ด้วยนะคะว่าช่องทางที่จะเข้าไปสมัครอยู่ตรงไหนนะคะ จะได้ไม่โดนหลอกเนาะเดี๋ยวนี้ scam มันเยอะให้ระวังด้วยนะคะ Green Card คือวีซ่าถาวรนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณ เป็น citizen หรือเป็นพลเมืองของที่นี่แล้วนะคะ การที่คุณได้วีซ่าถาวรเนี่ยคุณสามารถเข้าออก แล้วก็สามารถเข้าออกประเทศ แล้วก็คุณสามารถสมัครเป็น citizen ในหรือพลเมืองของที่นี่ในอนาคตได้ เพราะงั้นเนี่ยคุณยังจะต้องต่อวีซ่านะคะ ตลอดมีตั้งแต่คือตอนแรกคือ สอง ปีก่อน แล้วก็เป็น สิบ ปีนะคะ คือต้องต่อทุกๆ สิบ ปีหลังจากได้ สอง ปีแล้ว หลังจากนั้นถ้าคุณอยากจะสมัคร citizen เนี่ยคุณก็มีสิทธิ์สมัครได้เหมือนกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Green Card Lottery ถูกคนเดียวแต่สามารถย้ายได้ทั้งครอบครัวนะคะ บุตร ก็คือคู่สมรสบุตรที่ยังไม่แต่งงาน และอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะคะ สามารถย้ายไปย้ายมาเราได้ แต่ต้องให้ระวังนะคะ ตอนที่คุณกรอกข้อมูลตอนสมัครลอตเตอรี่ค่ะ ต้องกรอกให้ครบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนตัดสิทธิ์นะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย ข้อที่สี่นะคะ เมื่อคุณได้รับ Green Card Lottery แล้วเนี่ย คุณสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ แต่เมื่อออกนอกประเทศแล้วเนี่ย คุณสามารถอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือนนะคะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะออกกลับมาเที่ยวเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถอยู่ได้เกิน หก เดือนต้องกลับมาที่อเมริกาก่อน เพราะเพราะว่าถ้าคุณอยู่เกิน หก เดือนเนี่ย คุณสามารถอาจโดนตัดสิทธิ์กรีนการ์ดได้นะคะ ห้า ดี ยู ไอ นะคะ ดี ยู ไอ คืออะไร ดี ยู ไอ คือการเมาแล้วขับนะคะ ที่นี่ค่อนข้างให้ความสำคัญและซีเรียสเรื่องการดื่มและขับนะคะ เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายร้ายแรง ถ้าใครมี ดี ยู ไอ แบบบางที่เนี่ยไปสมัครงานเนี่ยเขาอาจจะไม่รับเลยก็ได้นะคะ อันนี้ให้ระวังให้มากๆนะคะ คือเมาอย่าขับเด้อ ข้อต่อไปข้อที่หก Green Card Holder นะคะ ต้องเสียภาษีเหมือนพลเมืองอเมริกันนะคะ ก็คือ worldwide income ไม่ว่ารายได้ของคุณจะมาจากที่ไหนบนโลกใบนี้ คุณต้องยื่นเรื่องแล้วก็จ่ายภาษีนะคะ ถ้ามีรายได้จากเมืองไทยต้องแจ้งนะคะ เตือนไว้ก่อนนะคะว่า ไอ อาร์ เอส เนี่ยโหดมากนะคะ อย่าเล่นกับเขา เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องแจ้งว่า รายได้ทั้งหมดที่คุณมีคืออะไรบ้าง แล้วต้องจ่ายภาษีทุกปีนะคะ ก่อนจะถึงข้อเจ็ดเราต้องเบรกก่อนแล้วล่ะ ดูท่าทางแล้วมีคนหิวแล้วเอากินหมีแล้วเนี่ย จะกินแล้วเหรอคะ อเมริกาเป็นประเทศที่เก็บภาษีโหดมากแม่ เก็บโหดจริงๆนะคะ แล้วก็ถึงขนาดมีคำพูดที่ว่า nothing is certain except death and tax นะคะ ซึ่งเบนจามินแฟรงคลินเขากล่าวไว้นะคะ ซึ่งก็แปลว่าสองสิ่งบนโลกใบนี้ที่คุณหนีไม่ได้แน่นอนก็คือการความตายแล้วก็ tax นะคะ อย่างเช่นสามีเจสนะคะอ่ะแต่พูดเรื่อง tax แล้ว เขามีรายได้จากการเล่นการพนันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือภาษีต่อปีรายได้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นรายได้ income ที่ต้องเสียอย่างต่ำเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่รวม อย่างอื่นนะคะที่มา on top ครับอีก อย่างเช่นบางรัฐ state เนี่ย ถ้าคุณมีรายได้ถึง ห้า ล้านต่อปี คุณต้องเสียอีกประมาณ สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ on top หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยจำไม่ได้ละนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณก่อนที่คุณจะสมัคร Green Card Lotto นะคะ สายมูนะคะ อย่าลืมไปมูรีบนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ ย้ายมาอยู่อเมริกาด้วยกัน ถึงจะเป็นฟังดูแล้วเป็นข้อที่โหด แต่ก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะคะ กับคุณภาพชีวิตที่เราได้มากับ ไม่ว่าอะไร ฟังดูแล้วมันอาจจะดูโอ้ยอะไรเนี่ยชีวิต เงื่อนไขเยอะจัง เสียภาษีเยอะจัง แต่แรกแต่เจ๊คิดว่ามันก็คุ้มนะคะ เมื่อแลกกับคุณภาพชีวิตที่เราได้มา หลังจากที่แบบเราทำงานมาเหนื่อยนะคะ แล้วก็ค่าตอบแทนต่างๆ หลังเกษียณ มันก็เหมือนการออมเงินนะคะ ก็เลยเหมือนการ investment ใช่ไหม เออเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งในชีวิต แต่ว่าเราก็ได้ค่าตอบแทนที่คุ้มในอนาคตอันไกล <laughs> หรือบางคนอาจจะสิบปียี่สิบปีเกษียณเงี้ยค่ะ อย่างน้อยเราก็มีเงินใช้ในบั้นปลายชีวิต ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต แล้วก็คุณภาพชีวิตที่นี่ก็ถือว่าดีนะคะ ดีมากเลยแหละเพราะงั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะให้ลองสมัครแล้วก็ขอให้ได้สมหวังนะคะ และอยากให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ ที่อเมริกานะคะ ไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้ามีอะไรอยากติชมหรือแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมีเจสซี่และน้องเฮนรี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ